พี่โนกพี่พี่มาทางนี้ก่อน พี่มาทางนี้ก่อนพี่โนกมาจับอันนี้ก่อนเออจับปากกาเฉยๆค่ะ จับปากกาอีกคน
ครับ ท่านวิทยากร ท่านคณะทำงาน และผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่าน กับผมรู้สึกเป็นเกียรติ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นประธานในพิธีเปิดอบรมหลักสูตร การดูแลบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ที่จัดโดยสำนักงานปลัดกระทรวงเทคโนโลยี สารสนเทศและสื่อสารในวันนี้ อย่างที่ท่านประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองอีกมาก กับผมขอให้ผู้เข้าร่วม การอบรมทุกท่านเข้ารับการอบรมอย่างตั้งใจนะฮะเก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์ให้มากที่สุดนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองนะครับ ครับผมอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ว่านะครับณวันนี้เป็นโอกาสที่ดีจาก กระทรวงเทคโนโลยีนะครับให้โอกาสของเราผมอยากให้ทุกๆท่านนะฮะตั้งใจนะครับ ค้นคว้า หาความรู้ประสบการณ์นะครับสิ่งใดที่ไม่ทราบ ให้ถามนะฮะให้ถามทำความเข้าใจนะครับเพื่อจะได้ นำความรู้ต่างๆไปเพิ่มศักยภาพของตนเองนะครับ บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดการอบรมหลักสูตรการดูแลบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ภายใต้กิจกรรมการส่งเสริมและพัฒนาความรู้ด้าน ไอ ซี ที โดยกระทรวงเทคโนโลยี และการสื่อสาร เป็นทางการและขอให้ทุกท่าน ได้รับความสำเร็จบรรลุเป้าหมายวัตถุประสงค์ของโครงการทุกประการนะขอบคุณมากครับ
จริงจริงๆตามหลักที่ถูกในเวลาทำข้อสอบนะครับข้อสอบตอนเรียนเนี่ยเราต้องมั่วอย่างเดียว เพราะว่าถ้าเกิดมันฟุกถูก final เอิญเราฟุกผิด เอ้าทำไมเรียนแล้วโง่ลงใช่ไหมฮะนี่ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นตามหลักที่ถูกปี ทดสอบก่อนเรียนเนี่ยมั่วมั่วไปเลย มั่วพลาดแล้วเอามาทำใหม่สิ อันไหนที่รู้ว่ามันถูกก็ทำให้มันผิดเออเพื่อนมันจะได้วัดผลว่าเฮ้ยให้เราเก่งขึ้นนี่มาใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะ ใช้ตามใจฉัน ใช้คนอื่นมันใช้ เฮ้ยเปิด search ให้หน่อยสิอย่างนี้มาใช้คนอื่นทำอ่าน่าจะเป็นวิธีที่สะดวกขึ้น นะครับ ใครยังไม่เคยจับคอมพิวเตอร์มาก่อนเลยบ้าง อย่างหนึ่งท่านเองนะฮะที่เหลือเนี่ยเคยสัมผัสใช้งานอยู่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ ฮัลโหล ตื่นตื่นกันหรือยังครับ ตื่นแล้วนะครับ นี่นี่เร่งแอร์เลยครับจะได้หลับเราก็ต้องรู้จักก่อนว่าคอมพิวเตอร์เราเป็นยังไงบ้างนะเราต้องรู้จักกับตัวคอมพิวเตอร์ก่อนทีนี้ก่อนจะรู้จักคอมพิวเตอร์เคยได้ยินคำว่า ไอ ที ไหมครับ เคยได้ยินคำว่า ไอ ที ไหมฮะ ไอ ที ฮัลโหล
แปลว่าจดหมายนั่นเอง นะครับเวลาส่งเมลเนี่ยก็คือส่งจดหมายถ้าเราเรียกเมลเฉยๆ นะครับ ว่า นะครับเมลก็คือจดหมาย นะจดหมายทีนี้จดหมายถ้าเราส่งไปปกติก็เป็นเมลปกติคือจดหมายแล้วก็ส่งไปถึงบ้านนะครับเป็นกระดาษเป็นอะไรทีนี้ถ้าอีเมล อีเมล อีเมล E นี่ก็คือ จริงๆถ้าพูดแปลแล้วก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเคยได้ยินกันบ้างไหมเด็กๆเคยได้ยินไหม คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เคยทางนี้เคยได้ยินไหม ไม่เคยทางโน้น ยิ้มยิ้มนี่แปลว่าไม่เคยใช่ไหม เดาซิ <laughs> เคยได้ยินไหมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เคยใช่ไหมครับด้านหลังเคยได้ยินไหมครับ เคยได้ยินไหมครับ ฮะ ข้างหน้าก็ได้ครับไม่ได้ใช้เครื่องอะไรครับวันนี้ <laughs> หรือข้างหลังก็ได้ครับเผื่อจะดูเว็บดูอะไรไประหว่างที่เรียน นะครับ เนี่ยบางครั้งเนี่ยทำให้ไข่มัน สุกขึ้นมาได้ แล้วเขาบอกว่าอ่ะถ้าไข่ยังสุกแล้วสมองมันจะเหลือ แต่จริงนั่นคือการทดลองนะครับมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นทั้งหมด ในในส่วนแล้วจริงๆเนี่ยมันมีประเด็นอีกเยอะแยะอันนั้นเขาคือเขาทำแล้วเขาเร่งผมว่านะเขาเร่งความเข้มของสัญญาณด้วย นะครับของจริงมันไม่น่าจะถึงขนาดนั้นได้ทบทวนนิดนึง เพื่อให้เราสามารถทำทดสอบกันผ่านทุกท่าน อยากให้ตั้งใจนิดนึงนะครับก็คือ แนวทดสอบเนี่ยเขาจะเน้นถามเฉพาะในส่วนของฮาร์ดแวร์ ยังจำได้ใช่ไหมครับซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์คือจับต้องได้นะครับและเขาเน้นในส่วนของฮาร์ดแวร์ก็คือเน้นในส่วนที่จับต้องได้ เช่นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ ซี พี ยู ซี พี ยู คืออะไรครับ
การอบรมทุกท่าน ก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิด การอบรมหลักสูตร การดูแล บำรุงรักษาคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ภายใต้กิจกรรมการส่งเสริม พัฒนาความรู้ด้าน ไอ ซี ที ในวันนี้ ต้องขอแสดงความชื่นชม ยินดี ในความสำเร็จ ของผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่าน ที่เข้ารับการอบรมตลอดหลักสูตร ด้วยความตั้งใจ และความมุ่งมั่น ตลอดระยะเวลาการอบรมสามวัน ปัจจุบันเทคโนโลยี สารสนเทศและการสื่อสาร ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน ของเรามากขึ้นโดยไม่รู้ตัว ทั้งในด้านการประกอบอาชีพ การปฏิบัติหน้าที่การงาน การศึกษา รวมไปถึง การใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆสำหรับหลักสูตรการดูแลบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ที่ท่านได้เสร็จสิ้นลงในวันนี้ นับว่าเป็นหลักสูตรที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง หลักสูตรหนึ่งนะครับ เนื่องจากความรู้สึกที่ท่านได้รับในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นประโยชน์โดยตรงแก่ท่าน ผู้เข้าอบรมแล้ว ท่านยังสามารถนำความรู้นี้ไปช่วยเหลือผู้อื่น อาทิเช่น เพื่อนผู้ร่วมงาน ญาติพี่น้อง และยังสามารถนำไปประกอบอาชีพ เป็นการเพิ่มรายได้ ให้แก่ตนเองได้อีกด้วย ผมขอขอบคุณ กระทรวงเทคโนโลยี สารสนเทศและการสื่อสาร ที่พิจารณาจัดการอบรม ที่ศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนตำบลบางกด ของเราในครั้งนี้ ซึ่งนับเป็นการให้โอกาสแก่ชาวชุมชนของเรา ผู้ซึ่งอาจจะไม่มีโอกาส เดินทางไปอบรมหาความรู้จากสถาบันอื่นๆที่อยู่ห่างไกลจากชุมชน ได้มีความรู้ทัดเทียมกับผู้อื่น นะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว แต่ผมขอปิดการประชุมหลักสูตรการดูแลบำรุงรักษา คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ภายใต้กิจกรรมการส่งเสริมพัฒนาความรู้ด้าน ไอ ซี ที อย่างเป็นทางการณบัดนี้ขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านประธานนะครับ ตอนนี้ก็ ขอเชิญท่านประธานอยู่แป๊บเลยครับร่วมถ่ายภาพที่ระลึกนะครับก็เชิญเชิญท่านผู้อบรมด้วยนะครับที่ หน้าห้องนะครับเป็นประจำที่ระลึกเชิญท่านอาจารย์พจน์นะครับวิทยากรนะครับเชิญทุกท่านเลยนะครับ ภาพ